สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซบิมนอกสถานที่นะคะ วันนี้บิมพามาชมรถเข้าใหม่เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์เพียง หนึ่งแสนนิดๆเท่านั้น คันนี้ปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ เป็นรถบ้านแท้ใครที่อยากซื้อสด คันนี้ก็เหมาะมาก ใครที่อยากผ่อน คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ส่งเพียง ห้าพัน ปลายๆ แปดสิบสี่ งวด ไปดูกันค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานทำสีใดๆทั้งสิ้น รถจอดปุ๊บ มารีวิวปั๊บ รถสวยในสภาพนี้สมบูรณ์มากแล้ว กระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นโฉมของมันเลย ด้านข้างยางดีทั้งสี่เส้น ยางโยโกฮาม่าเลย ไฟเลี้ยว ไฟตามด ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว รอบคันแล้วก็ภาษีพรบปี หกเก้า ทรงห้าประตู ใครมองหามาได้เลยค่ะ ดี เอส ยนต์ช่วงนี้จัดโปรลดกระจายด้วยนะคะ ใครซื้อสดมีส่วนลดเพิ่ม ส่วนด้านหลังค่ะ ที่เก็บของด้านหลังเยอะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ด้วยสำหรับน้องๆที่มองหารถขับไปเรียน คุณแม่แม่แม่บ้านไปตลาด พี่ๆน้องๆหารถไปทำงาน คันนี้ก็เหมาะมาก เหมาะสำหรับรถคันแรก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ส่วนด้านในค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า พวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ที่เก็บของซ้ายขวาหน้าหลังเยอะมาก ส่วนด้านหลังเบาะแถวหลังพับได้ เบาะนี้จะเป็นเบาะผ้าตรงตามรุ่นมันเลยจะมาแบบนี้นะคะ
Okay.
อ่ะสำหรับใครที่มองหารถรุ่นนี้ทรงห้าประตูเกียร์ออโต้ผ่อนสบาย ห้าพัน นิดๆ ห้าพัน ปลายๆคุยกันอีกทีนะคะ ติดต่อเซบิมาได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ หรือพิกัดนัดชมรถจริง ร้านติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนคร หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok และแอด YouTube แล้วก็ขายดี รถที่ร้านขายแต่รถเกรด เอ เท่านั้นจ้า